น้องออกจะเรียบร้อย เรียบร้อยดี เจ้ามานี่เร็ว เจ้า ปอนเขาไปเก็บเขียกข้างหน้า
ต้นเปียกเรียน
เร็ว
ผมบ่ได้
หนีได้กูรอน้องไว้นี่มึงไปเก็บมา โอ้โห เจ้ามานี่ เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า โอ้โห โอ้โห ช่วงนี้ต้อง ได้ถ่ายแต่ ตอนเย็นๆหน่อยนะครับเพราะว่าเลิกเรียนค่ำครับ ตอนเช้าก็ต้องรีบไปโรงเรียนรีบเก็บหรือไม่มีเวลาถ่ายเลยครับ ขออภัยด้วยครับ แต่ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับดูตอนเช้าบ่อยแล้วมาดูตอนกลางคืน ดู นี่นอนมาเต็มอิ่มแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห ของปอนถือกล้องแล้วคือเขาไปเก็บแป๊บนึง โอ้ย เอาบอลน้ำบอลยังก็ได้
โอ้ย
ยังกับเอาเลย
บ่เอา
ไปว่าน้อง ไปว่าน้องไปน้องออกเรียบร้อย
อืม ให้เว้าใหม่
ไปแล้วน้องออกเรียบร้อย เรียบร้อยดี เอา แล้วพี่เนี่ยตัด บอกว่า ตัดเร็วๆ
มันเล่นนี่ยัง เจ้าเล่นยัง
เหรียญโซ่ตัวเนาะหยิบกล่อง โอ้
เอา นวดรับ
ตามมานี่เร็ว เร็วโอ้โหโอ้โหต้นแม่เลยมานี่ เร็ว เร็วเร็วโอ้โห เล่นน้ำอย่างเดียว โอ้โห โอ้ ไปแล้ว โอ้โห 4 คูณ 100 โอ้โห อ้าว เล่นดินแล้ว ทายท่านเป็นไดบ่อยออกมาตัดบ่เชื่อดี เรื่องเราไม่กล้าเข้าไปเลย น้องจันเจ้าสวดแล่นอย่างเดียว เครียดหยัง โอ้โห โอ้โห เอาคานในแค้นคือพี่ดาวอีก โอ้โห โอ้โห เที่ยงแล้ว เครียดให้พี่ตัด พี่ตัดเข้าไปข้างในเด้ คันๆ ถูหน่อย ถูหน่อย เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง ไปดูดแม่เฮ็ดหยัง โอ้โห โอ้โห เอา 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 โอ้โห นอนโชว์ โอ้ โอ้ เล่นดิน โอ้ แอบ โอ้โห เอา เอา นอนละ บ๊ายบาย เอ้า เอ้า พี่นอนเหมือนๆ เลย พี่นอนอีกบ่ เอา เอา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ ช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ครับ บ๊ายบายครับ จันเจ้า บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบาย